สวัสดีค่ะ หวานซาซ่าค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าหวานเนี่ยห่างหายจากการทำครัวไปแบบนานมากนะด้วยงานที่ยุ่งด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเพิ่งสอบครูดำน้ำจบนะคะเป็น Open Water Instructor แล้วเดี๋ยวโชว์บัตรก่อนนี่ เราก็ถือว่าเราทำภารกิจส่วนตัวของเราสำเร็จแล้วนะคะก็ต้องหันกลับมาวุ่นวายเรื่องในครัวในบ้าน แล้วก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นอยู่อันนึงค่ะคือพี่กวางเนี่ยเขาเป็นคนจะเรื่องมากในเรื่องของการกินเขาจะต้องกินอะไรให้มันแบบไม่ใช่ธรรมดาทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากกินฉู่ฉี่กุ้งหวานก็โอเคฉู่ฉี่กุ้งไม่เคยทำหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำดูมาทำทำทำจนเสร็จพี่กวางบอกอร่อยมากแล้วพอตอนที่เข้าไปเก็บของในครัว หยิบมาดูกับแม่บ้านแล้วแบบนี่มันพริกแกงเหลืองนี่มันพริกแกงเหลืองแล้วเขามาได้ยินหวานพูดว่าใครใช้พริกแกงเหลืองอะไรเงี้ย หวานเขาบอกว่าหวานนี่แหละเอาพริกแกงเหลืองมาทำฉู่ฉี่กุ้งเมื่อกี้มันเลยกลายเป็นปมในใจไงว่าหวานยังไม่เคยแบบ ทำฉู่ฉี่กุ้งในรสที่มันเป็นฉู่ฉี่กุ้งจริงๆสักทีอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยแวะมาหาเชฟเอียนนะคะกับพี่แซคคืออยากจะได้ฉู่ฉี่กุ้งที่แบบมันว้าวมันไม่เหมือนใครแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นพริกแกงที่มันถูกต้องด้วยนะคะจะได้เอากลับไปทำที่บ้านจะได้ไม่เอ๋ออีกนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว เตก้า Cook Your Way to Life
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันโอ้โห พี่แซคคิดถึงมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โหไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งเป็นไงบ้าง
โห คิดถึงผมแค่ไหนเชฟ
คิดถึงมาก
โอ้โห
คิดถึงมากเลย
เหรอครับ โอ้โห
นี่
แหววซะด้วยให้หัวใจ
ส่งหัวใจให้ด้วย
โอ้โห ขอบคุณมากผมก็คิดถึงเชฟครับ
คิดถึงเจอครับ
คิดถึงฝีมือการทำอาหารมากมายแสดงว่าคุณผู้ชมนะครับจะนอกจากจะได้เมนูใหม่ๆแล้วยังได้รู้เรื่องราว
ครับ
Exclusive ของดาราและมันเกิดเป็นเมนูอาหารจานเดียวบนรายการของเราวันนี้ สุดยอดเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พาใครมาครับจะให้ผมมาไปชิดฝัน
วันนี้เอาใจเชฟ เป็นสาวสวย
เอ้ย
นักแสดงพิธีกรที่สำคัญเพิ่งจะมีผลงานใหม่ล่าสุดของเธอเลย
นักแสดง พิธีกร อะไรครับ อะไรครับ
เป็นครูดำน้ำ
ครูดำน้ำโอ้โห
ไปดูไหมคือใคร
ไปครับ
หวานมาเพื่อให้เชฟดูแลฉู่ฉี่ของหวาน
<laughs> ได้
เดี๋ยวเราผลัดกันดูแล
วันนี้ต้องทำฉู่ฉี่ก่อน
มันต้องโดนวันนี้แหละ
โอ้โหน้ำหวานพิมรา โอ้โห
เคยมารายการเราแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเมนูของเธอเนี่ยจะแบบว่าเหมาะกับสายแบบงอนง้อ
ครับ งอนงอด้วย
แต่งอนง้ออะไรไม่รู้นะ
เอา <laughs> ครับผม
ต้องคอยดูนะ ครับ
นะครับ
ส่วนนี้ครับได้เวลาแล้วจะไปพบกับแขกรับเชิญในรายการไปดูนะครับว่าน้ำหวานพิมมาราเขามีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับ
สวัสดีค่ะหวานซาซ่าค่ะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าหวานเนี่ยห่างหายจากการทำครัวไปแบบนานมากนะด้วยงานที่ยุ่งด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเพิ่งสอบครูดำน้ำจบนะคะเป็น Open Water Instructor แล้วเดี๋ยวโชว์บัตรก่อนนี่ เราก็ถือว่าเราทำภารกิจส่วนตัวของเราสำเร็จแล้วนะคะก็ต้องหันกลับมาวุ่นวายเรื่องในครัวในบ้าน แล้วก่อนหน้านี้มันเคยมีประเด็นอยู่อันนึงค่ะคือพี่กวางเนี่ยเขาเป็นคนจะเรื่องมากในเรื่องของการกินเขาจะต้องกินอะไรให้มันแบบไม่ใช่ธรรมดาทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากกินฉู่ฉี่กุ้งหวานก็โอเคฉู่ฉี่กุ้งไม่เคยทำหรอกแต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำดูมาทำทำทำจนเสร็จพี่กวางบอกอร่อยมากแล้วพอตอนที่เข้าไปเก็บของในครัว หยิบมาดูกับแม่บ้านแล้วแบบนี่มันพริกแกงเหลืองนี่มันพริกแกงเหลืองเขามาได้ยินหวานพูดว่าใครใช้พริกแกงเหลืองอะไรเงี้ย เขาบอกว่าหวานนี่แหละเอาพริกแกงเหลืองมาทำฉู่ฉี่กุ้งเมื่อกี้มันเลยกลายเป็นปมในใจไงว่าหวานยังไม่เคยแบบ ทำฉู่ฉี่กุ้งในรสที่มันเป็นฉู่ฉี่กุ้งจริงๆสักทีอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยแวะมาหาเชฟเอียนนะคะกับพี่แซคคืออยากจะได้ฉู่ฉี่กุ้งที่แบบมันว้าวมันไม่เหมือนใครแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นพริกแกงที่มันถูกต้องด้วยนะคะจะได้เอากลับไปทำที่บ้านจะได้ไม่เอออีกนะคะ
โอ้โห ถือว่าเป็นปมดราม่าของน้ำหวานได้เลยนะครับ
ครับ
ที่อุตส่าห์แบบว่าทำฉู่ฉี่
ครับ
ได้แล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นดราม่าที่เธอต้องการให้ได้สูตรฉู่ฉี่จากเชฟเอียนที่ปังกว่าเดิมอ่ะ งั้นก็ไปดูนะครับพบกับเธอเลยครับน้ำหวานพิมราครับเชิญเลยครับสวัสดีครับน้ำหวาน
ขออนุญาตแทรกกลางค่ะ
แทรกกลางได้เลยต้องขอต้อนรับน้ำหวานกลับมาเป็นครั้งที่2นะครับและต้องแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับเขาเพิ่งเป็นคุณครูดำน้ำ
ใช่
ค่ะ
ต่อไปต้องเรียกคุณครูหวาน
หวานยังเขินอยู่เลยพี่แซคเอาจริงใครเรียกหวานครูอาจจะแบบอุ้ยไม่ต้องเรียกหวานก็ได้ ไม่ชิน
เดี๋ยวรับนักเรียนคนนี้ไปถ้าอยากดำน้ำเป็น
เอาไหมคะ
จริงๆผมกลัวครับกลัวเรื่องหูว่าแบบว่ากดอากาศอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยไม่ค่อยกล้าครับ
จริงๆมันมีเทคนิคในการ equalize อยู่นะคะเดี๋ยวหวานดูแลเองแต่วันนี้หวานมาเพื่อให้เชฟดูแลฉู่ฉี่ของหวาน
<laughs>
เดี๋ยวเราผลัดกันดูแล
วันนี้ต้องทำฉู่ฉี่ก่อน
ใช่เดี๋ยวเราผลัดกันดูแล
นี่เนี่ยมันแปลกใจไอ้ตรงที่ว่าอุตส่าห์ทำฉู่ฉี่ให้คุณกวางสำเร็จแล้วนะแต่ตัวเองกลับมารู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เขาก็บอกว่าก็อร่อยไปอีกแบบนึงแต่ว่าอยากให้มันถูกต้องอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นวิญญาณแม่บ้านเลยนะต้องแบบนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับเชฟ
แม่บ้าน YouTube ค่ะ
แต่จริงๆแล้วนะเมนูฉู่ฉี่เนี่ยแบบมันเบเบ้ป่ะนะ
มันยากนะคะพี่
เอามันยากเหรอครับ
คนอย่างหวานนี่คือแบบปกติต้องผัดแกงทอดอะไรง่ายๆมันก็ยังพอเป็นไปได้ไงแต่พอเป็นฉู่ฉี่แต่ว่าหวานไม่อยากได้ฉู่ฉี่ทั่วไปมันง่ายไปค่ะ เดี๋ยวเขาไปซื้อกินที่อื่นได้ <laughs> เราต้องเอาอะไรให้เขาแบบไม่มีที่อื่นต้องมาทานกับเราคนเดียว
แต่ผมก็มองว่าเมนูฉู่ฉี่บางทีมันอาจจะดูเหมือนเมนูธรรมดาแต่ถ้าแบบไปเริ่มต้นแบบที่หวานว่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะแล้วเชฟเอียนจะทำยังไงให้เป็นแบบที่น้ำหวานต้องการใช่ไหม
ต้องการให้มันปังอ่ะ
ไม่แบบ
ไม่เหมือนใช่ไหมครับ
แล้วมันจะทำยังไงอะครับเชฟ
ยาก
ผมก็จะทำเป็นฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำ
พริกเกลือเหรอคะ
ฉู่ฉี่พริกเกลือไม่น่าจะยังไง
มันดูเอ๊ะมันจะทำได้ยังไงมันออกมาเป็นเรื่องเดียวกันหวานว่ามันต้องได้มันต้องโดนวันนี้แหละ
มันต้องปัง
มันต้องปัง
เอาละสิใครเคยเป็นแบบน้ำหวานพิมมาราไหมล่ะที่ตั้งใจทำแกงฉู่ฉี่ให้กับคุณสามีแต่ดันทำผิดเครื่องแกงวันนี้น้ำหวานเลยกลับมาที่ The Big Kitchen อีกครั้งเพื่ออยากได้สูตรฉู่ฉี่ที่ไม่ธรรมดาและไม่มีใครเคยทำเพื่อจะนำกลับไปทำมัดใจคุณสามีได้อย่างถูกต้องและคลายปมที่ติดค้างอยู่ในใจให้หายสักทีฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมาลุ้นกันแล้วว่าฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำที่เชฟเอียนจะพิชิตฝันและช่วยคลายปมในวันนี้จะเป็นอย่างไรเพราะดูเหมือนว่าน้ำหวานและพี่แซ็กยังงงๆอยู่ว่าฉู่ฉี่กับพริกเกลือจะเข้ากันและไปด้วยกันได้อย่างไรเอาเป็นว่าพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าจะกลับมาดูหน้าตาที่เปลี่ยนไปของฉู่ฉี่จานนี้กันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการกับการติดตามฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำเมนูพิชิตฝันของน้ำหวานพิมมาราจากปมที่ติดค้างในใจทำฉู่ฉี่ผิดเครื่องแกงให้คุณสามีกิน วันนี้ภารกิจของเธอเชฟเอียนจะทำสำเร็จด้วยวิธีการไหนน่าลุ้นจริงๆและนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดของเมนูนี้ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องมาจับตาดูภารกิจพิชิตฝันที่เชฟเอียนจะช่วยเนรมิตคลายปมฉู่ฉี่ที่เคยพังให้กลับมาปังในรูปแบบที่ไม่มีใครเคยทำได้อย่างไรแล้วฉู่ฉี่ในเวอร์ชันนี้จะมีเทคนิคและหน้าตาแบบไหนไปดูขั้นตอนทั้งหมดกันเลยครับ
อย่างแรกเลยนะครับเราจะมาทำพริกแกงฉู่ฉี่ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวขอสับให้เป็นชิ้นเล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
เนี่ยแหละ ให้หวานสับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผมให้พี่แซ็คเอากรองน้ำออกให้ทีครับอันนี้จะเป็นพริกเม็ดเล็กแห้งนะครับแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแห้งครับที่แช่น้ำไว้อยู่นะครับ มีตะไคร้แล้วก็ข่านะครับที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ หวานนะครับ น้ำหวานเอากะปิใส่ใบตองแล้วก็พับไว้ทำเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับอย่างนั้นได้เลยแล้วก็เดี๋ยว พับแล้วก็กดให้เขาเป็นแบบนะครับผมก็จะใช้ใบตองนะครับห่อกะปิไว้เพื่อต้องการที่จะไปย่างให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา พี่แซ็คครับหลังจากนั้นแล้วเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับใส่เข้าเครื่องบดครับ
ครับ เครื่องปั่น อ๋อ นี่ก็ง่ายเลยนะครับ
สบายแล้วค่ะ
นะ
คือถ้าเชฟไม่บอกหวานเมื่อกี้ค่ะ
ก่อน เทหมดเลยใช่ไหม
กะทิอันเนี้ยเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมดนานแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยมาเติมอีกครึ่งใช่
ครับ
ปั่น
ไหมคะ
ผม
ก่อนเลยนะครับ
สีมันดูน่ารักแล้วอ่ะ
ใส่หมดไหมครับเชฟ
อีกไหมคะ
จัดการนะครับ
ใช่เลย โอเค
มาหวานเอา
อ่าฮะ
น้ำแข็งมาสักถ้วย
<laughs>
ขอใส่กะปิเข้าไปนะครับ
ใส่ไปนี้ดิ
แล้วก็ปั่นอีกรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ย่างมาก่อนมันก็จะเพิ่มความหอม
ใช่ครับผม
ดูดี
เอาใส่ไป
แล้วขอปั่นอีกทีนะครับ
ปั่นอีกหนึ่งรอบมา ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเราได้เครื่อง
ตอนนี้ พริกแกง
พริกแกง
แกงพริกแกงของฉู่ฉี่ไม่ยากนะหวานนะ
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราพัก
ไม่ยากค่ะ
จำได้ยัง
ไว้ก่อน
สบายค่ะ
สบาย
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำกุ้งแม่น้ำกัน
โอ้โห
ตัวใหญ่แบบนี้เลยไหมครับที่นั้นพี่ซื้อให้
ตัวใหญ่มาก เล็กกว่านี้ค่ะ
โห
เล็กนะ
เชฟ
จะใช้กุ้งแม่น้ำไซส์นี้เป็นฉู่ฉี่
ใช่ครับผม ใช่
นี่ไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ 2 ตัวโลได้ครับ
2 ตัวโล
สนนราคา
1,800 บาทครับ
โอ้โห
โอ้โห
พี่กวางเอากุ้งแห้งไปก่อนแล้วกันนะถ้า 1,800 บาท
<laughs>
ทำไมแม่บ้านหวานเป็นอย่างนี้เนี่ย
กุ้งแห้งอะค่ะอร่อยไม่ต้องปรุงเลยเค็มกำลังดี
อ่า อ่า วันนี้เราก็จะมาเอาใจช่วยคุณแม่บ้านหวานในการเรียนรู้ฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำนะครับ
ดำน้ำยังไม่ยากเท่าทำกับข้าวเลยเอาจริง
ใช่เลย <laughs> ตอนนี้ต้องใช้กรรไกรนะครับผ่าเริ่มตั้งแต่หัวเลยตรงปากเขานะครับแล้วก็ตัดเปิดทางเขาลงไปในเปลือก
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ใช้มีดช่วยต่อนะครับ
อ่า โอ้นี่เรากำลังจะทำกุ้งแม่น้ำแผ่ออกมา
ครับ ผ่าเขาลงไป
เจ็บ
นะครับ
อ
นั่นแหละ
ืม
อุ๊ยเชฟคะ
ครับครับได้เลยครับ
นี่ถ้าหวานได้ยินเสียงนี้หวานกรี๊ดเลยนะ
อ่า
นะครับตอนนี้มาดูต่อวันนี้นะครับเราจะไม่ปิ้งย่างเพราะเราปิ้งย่างกันมาเยอะแล้วเราเห็นแบบปิ้งย่างวันนี้ผมจะนำไปชุบแป้งทอด
อ๋อ อ่า
โอ้
เชฟจะไปทอดอ่ะ
ครับ พี่แฟกนะครับขอแป้งทอดกรอบ
ครับ แป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับแป้งทอดกรอบตราฉลากทองเนี่ยผลิตจากแป้งสาลีคุณภาพดีเลยนะครับน้ำหวานสะอาดถูกหลักอนามัยมีส่วนผสมของแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวผงฟูและเกลือให้
ค่ะ
texture ที่กรอบอร่อยเหมาะสำหรับอาหารที่ต้องการเน้นความกรอบทนกรอบนานถุงนี้เอาอยู่เลยน้ำหวาน
ว้าวดีค่ะ
น้ำดื่มตราสถานีโลกแช่เย็นมาแล้วครับ
ครับผม ครับ
ให้เชฟดื่มเปล่าใช่
<laughs>
ขอซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
ครับ นี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพักไว้ก่อนอันนี้
ใช่
อ่า
พักไว้ด้านข้างได้ครับผม
ได้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราเห็นมันเนี่ยไปชุบแป้งทอดคราวนี้เนี่ย มันก็จะกระจุยกระจายไปหมดเลยผมก็เลยจะเก็บมันของเขาเอาไว้นะครับเพื่อ
อ๋อแยกเหรอครับ
แยกออกมาครับเพื่อเอาไปใส่ในแกง
อ่า
โอ้ต้องเข้มข้นแน่ๆเลย
อ่า
เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ชุบ
อ่า อ๋อความด้านเนื้อลงไป
ครับ เราก็เสด็จเขาหน่อยนึงนะครับเพื่อต้องการที่จะไม่ให้แป้งเนี่ยเยอะจนเกินไป
อืมแล้วกุ้ง อืม
นะครับค่อยๆทิ้งเขาลงไป
พอทอดอย่างเงี้ยมันจะสุกเร็วนะคะเพราะน้ำมันเยอะกระทะร้อนน้ำมันร้อน
เร็วครับ ครับ ใช่
โอ
ครับ
ใหญ่ขึ้นแล้วน่ากินมาก
้ เชฟมันใหญ่ขึ้นอ่ะอ่า
แล้วกลิ่นนะครับกลิ่น
หอมมากค่ะได้แล้วแหละกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่า อ่า อ่า
ได
ขอว่าหวานกลับบ้านแล้วดีกว่า
้
ของหวานนี่ใหญ่กว่าอีกอ่ะ
คนผ่าเก่งค่ะพี่แซคมันอยู่ที่คนผ่าด้วย
อ่า อ่าเคลมใหญ่เลย
ตัวนั้นเชฟผ่า
นะครับต่อเลย
ต่อเลยเหรอคะ
ครับตอนนี้
อ่า
นั่งพักก่อนนะ
ขอพริกแกง
อ๋อทอดเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน
พริก แกง
อ่าพริกแกงสีชาเย็น กะทิแล้วก็ต้ม
เราเคี่ยวไว้
เคี่ยวไว้
เคี่ยว
แค่หวานเทได้เลยพอครึ่งเดียวพอครับ
อืม พริกแกงฉู่ฉี่ก็ลงสู่หม้อต้มกะทิแล้ว
นะครับเราจะขอปรุงด้วย
ครับ
ซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ
น้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ
อ่า
อ๋อเชฟก็จะมันกุ้งใส่เข้าไปในนี้
ใส่เข้าไปในนี้ครับมันกุ้งที่เราเก็บเอาไว้นะครับ
อ่า
ถ้าไปทอดก็เสียของจริงนะคะ
อ่ามันก็จะไปลอยอยู่ในน้ำมัน โอ้โหงั้น น้ำแกงฉู่ฉี่ของหวานนี่เข้มข้นมากเลย
โอเคคราวนี้
ค่ะ
มีอีกส่วนหนึ่งครับที่ หวานบอกว่า มันจะเข้ากันเหรอเนี่ยใช่ไหมครับ
พริกเกลือ
พริกเกลือครับผม
อ๋อ
โอ้โห เทคนิคการทำแกงฉู่ฉี่ในสไตล์เชฟเอียนไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะนอกจากจะต้องนำเครื่องเทศสดมาปั่นกับกะทิให้กลายเป็นพริกแกงฉู่ฉี่แล้ว เชฟเอียนยังเพิ่มชั้นความหอมและความอร่อยของมันกุ้งแม่น้ำลงไปอีกด้วย นอกจากนี้ตัวกุ้งแม่น้ำก็ยังเปลี่ยนวิธีทำสุกโดยการนำมาชุบแป้งทอดกรอบแล้วลงทอดเพื่อให้ได้ texture ที่กรอบนอก นุ่มเด้งในตัวกุ้งฉะนั้นทั้งน้ำแกงฉู่ฉี่ทั้งกุ้งแม่น้ำก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาดตัวไฮไลท์นั่นก็คือพริกเกลือที่ทั้งพี่แซคและน้ำหวานก็ยังติดใจว่าจะเข้ากันได้อย่างไร เอาเป็นว่าพริกเกลือที่ว่านี้จะมีเทคนิคการทำอย่างไร และจะเข้ากันกับแกงฉู่ฉี่จานนี้ได้หรือไม่กลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับการติดตามเมนูฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำเมนูพิชิตฝันน้ำหวานพิมาราที่เกิดจากปมในใจที่ครั้งหนึ่งเคยทำเมนูฉู่ฉี่ให้กับคุณสามีกินแต่ดันใช้พริกแกงผิดตัว งานนี้เธอเลยอยากมาขอแก้ตัวอยากทำฉู่ฉี่ที่ถูกต้องและเป็นฉู่ฉี่ที่ปังกว่าเดิมและไม่มีใครเคยทำเอาเป็นว่าเราจะกลับไปติดตามกันต่อเพราะตอนนี้ทั้งน้ำแกงฉู่ฉี่และกุ้งแม่น้ำก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาดก็แต่ตัวไฮไลท์นั่นก็คือพริกเกลือที่บอกจะเข้ากันได้อย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปติดตามขั้นตอนและเทคนิคการทำพริกเกลือในสไตล์เชฟเอียนพร้อมทั้งหน้าตาของฉู่ฉี่จานนี้กันเลยครับ
ตอนนี้
ค่ะ
มีอีกส่วนหนึ่งครับที่ หวานบอกว่า มันจะเข้ากันเหรอเนี่ยใช่ไหมครับ
พริกเกลือ
พริกเกลือครับผม
อ๋อพริกเกลือมันคืออะไรครับเชฟ
โอเค นี่เลยครับผม แล้วก็มีพริกสดเข้าไปด้วย
อ๋อ
ขอพี่แซคใส่แป้งทอดกรอบครับผม
อ๋อเยอะไหมครับเชฟ
ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับพี่แซค นี่เราก็ได้ พริกเกลือเราแล้วนะครับเราก็
พริกเกลือ
อืม
จะนำมาทอดเลย
อืม
อ๋อ
อืม นี่
อ
อ๋อื
ม
นี่
พอตักออกมา
ครับ
อ่า
ให้คุณน้ำหวานนะครับช่วยผมหน่อยหนึ่ง นะครับตัก ราดลงนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ2ตัวเลยครับ วันนี้เราจะมาจัดเสิร์ฟกันละครับ
เพราะวันนึกว่าอย่างนี้เราก็ราดแล้วก็คือจบเลยไม่ใช่นะพี่แจ๊ค
อ่าอันนี้เป็นเรื่องของ Presentation ละ
Presentation
อ่
ครับผม
ที่
าอ่า
ต้องให้มันแกรนด์สมกับ
อื้อหือ
โอ้โห
ไม่หมดไม่หมดอ่า
สุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
ใบมะกรูดซอย
สวยอ่
โอ้โ
โอ
ะ
หนะหวานนะอืม
เค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำให้กับน้ำหวานครับ
เมนูพิชิตฝันของน้ำหวานพิมราครับอ่าฮะ
สวยมากค่ะ
และนี่ก็คือการพลิกโฉมของฉู่ฉี่ในชื่อฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำโดยที่น้ำแกงฉู่ฉี่จะมีความพิเศษกว่าทั่วๆไปก็ตรงที่จะมีกลิ่นและรสชาติของมันกุ้งแม่น้ำผสมลงไป ส่วนตัวกุ้งแม่น้ำก็ใช้เทคนิคการชุบแป้งทอดกรอบแล้วลงทอดแทนการย่างแบบปกติเพื่อให้เนื้อด้านนอกมีความกรุบกรอบเล็กน้อยแต่ด้านในยังคงมีความเด้งและแน่นตัดกับรสชาติของมิติความจัดจ้านที่เป็นพริกเกลือที่มีความกรุบกรอบจากแป้งทอดกรอบถือว่าเป็นการผสมผสานลงในเมนูประเภทแกงที่ไม่มีใครเคยทำที่ดูยกระดับและว้าวขึ้นมาในทันที ซึ่งรสชาติของฉู่ฉี่ในรูปแบบใหม่จานนี้ จะพิชิตฝันน้ำหวานพิมราได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูที่อยู่ตรงหน้านะโอ้โหเรียกได้ว่า
หอมมาก
เชื่อว่ามันจะไม่เป็นเมนูฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำที่มีหน้าตาแบบนี้
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามันผมว่ามันเป็นฉู่ฉี่ที่มันกำลัง featuring กับพริกเกลือ
ใช่ค่ะ
featuring
แล้วก็มีกองเชียร์เป็นน้ำฉู่ฉี่ที่แบบ
นะ
แล้วก็มีกุ้งดีๆ
นี่แหละถึงเวลาที่น้ำหวานต้องพิสูจน์แล้วต้องชิม
จะได้ ควรจะขอชิมตัวเนื้อกุ้งก่อน
เนื้อ
ความเด้งนี้ท่านได้แต่ใดมาเห็นไหมคะร้อน
คำนี้ก็จะมีเนื้อกุ้งกับแป้งนะครับ ที่ผสมซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
แล้วเดี๋ยวหวานจะเอากุ้งชิ้นนี้
ครับ
ทานกับน้ำฉู่ฉี่
นี่ผมมีนี่หน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวผมเลือกให้อันนี้
มันกุ้ง
มันกุ้งนี่ครับ อยู่ตรงนี้หน่อย
อันนี้คือในส่วนของฉู่ฉี่กุ้งตาม request ที่บอกรายการมาว่าอยากทำ
อืม
เชฟคะกุ้งมันดีมาก <laughs> กุ้งอร่อยมาก ไม่ได้แกล้งเชฟอย่างบาปเลยนะ คำนี้ก็จะเป็นการผสมผสานนะคะระหว่างตัวของเนื้อกุ้งที่เรานำไปชุบแป้งทอดแล้วก็น้ำฉู่ฉี่แล้วก็ตัวของพริกเกลือ
คำ
อันนี้แหละฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำของแท้ เชฟ
โอ้โห
อร่อย
คำนี้แหละครับจะเป็นคำ featuring ในปากของน้ำหวาน
ดีจริง
ยังไง
ไม่ได้อวยแต่มันอร่อยจริง เดี๋ยวเราจะอธิบายทีละส่วนใช่ไหมคะตัวเนื้อกุ้งอร่อยมากนะคือเนื้อกุ้งมันจะมีความเด้งคงความจุยซี่ของ ตัวเนื้อกุ้งเอาไว้นะคะคือเจ๋งมากส่วนน้ำฉู่ฉี่มีความเผ็ดมีความหวานมีความเค็มอันนี้ก็คือกลมกล่อม รสชาติดีมากแล้วพอมันมีมันกุ้งนิดนึงอ่ะมันแบบ มันดีอะค่ะเชฟในส่วนของพริกเกลือนะคะ
ครับ
พริกเกลือคือเด็ดมากคุณผู้ชมไปทอดทานเล่นกันได้เลย อร่อยมากพอมาทานรวมกันมันเป็นฉู่ฉี่กุ้งที่มันมีความพิเศษจานนี้ the best เลย
ทุกอย่างลงตัวหมด
ยิ่งกว่าลงตัว
ปังนะปังนะที่คุณอยากได้เนี่ย
คือหวานนะคิดรสชาติไม่ออกมาตอนแรกแต่ว่าพอตอนนี้หวานเข้าใจแล้วว่าการที่เราต้องทำในหลายขั้นตอนเนี่ยมันเพื่อรสชาติที่ออกมาแบบนี้มันอยู่ที่การคิดจริงๆแล้ววันนี้สุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
ครับ แหมถ้าไม่ไปมีปมตรงนั้นนะ
ดีค่ะ ก็ไม่ได้เมนูนี้ค่ะ
นะต่อไปก็คือคุณผู้ชมก็คือจะเป็นผู้ไปลองทำดูแล้วก็จะ
ทำตาม
รู้สึกแบบน้ำหวานนี่แหละว่าเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะมันว้าวมากค่ะดีมาก
นะ อ่ะ งั้นน้ำหวานถ้าเราจะเอาเมนูนี้ไปแก้ปมที่ว่าแล้วก็ไปง้อคุณสามี
อืม
สบาย ไม่ใช่ชอบแล้วให้ทำทุกวันนี้ตายเลยนะหวาน
<laughs>
<laughs>
กุ้งโลละ1,800หวานตายเลยนะ
วันนี้ขอบคุณน้ำหวานนะครับ
ขอบคุณพี่แซ็คค่ะขอบคุณเชฟ
ขอบคุณคร
มาร่วม
มากๆค่ะ
ั
รายการแล้ว
อร่อย
บขอบคุณ
ก็ทำให้รายการ
มาก
ค่ะ
ของเราได้มีเมนูชนิดใหม่ขึ้นมาอีกจากเรื่องราวของน้ำหวาน
เจ๋งอ่ะเจ๋งจริง ค่ะ
และก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกนะครับมีข่าวดีสำหรับคนรักในการทำอาหารกับกิจกรรมตราแม่ครัวเมนู4ภาค Creator Challenge ครั้งแรกของตราแม่ครัวครับกับการแข่งขันทำอาหารออนไลน์ค้นหาสุดยอดสาย content creator เพียงอัดคลิปทำอาหารไม่เกิน3นาทีพร้อมใช้ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองปรุงรสความอร่อยลุ้นเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาทสนใจสมัครด่วนตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคม 2566 รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ตราแม่ครัวสุดยอดครีเอเตอร์คนแรกของตราแม่ครัวอาจเป็นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ เอาละครับถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมีความสุขแบบคุณน้ำหวานแบบนี้และก็อยากให้คนในครอบครัวมีความสุขด้วยก็ลองดูนะครับกับเมนูฉู่ฉี่พริกเกลือกุ้งแม่น้ำครับ เรามาตามกันต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงกลางและเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนของผมได้รังสรรค์ครับวันนี้เรา3คนคงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญน้ำหวานลุยต่อ
อร่อย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
สำหรับใครนะคะที่ดูเมนูของหวานจบแล้วนะคะแล้วก็อยากจะได้สูตรไปทำเมนูอื่นๆนะคะฝาก subscribe ด้วยนะคะที่สถานีรักโลกค่ะ